มาซื้อลูกชิ้นกับข้าวปุ้นแต่พี่น้องเดี๋ยวลูกชิ้นไปกินกับอันตำข้าวปุ้นเพื่อนสอนาวใช่มหาป้าโอ้ยอันนี้ก็นยุน่งยากจะไม้เท่าไหร่ก็ไม่รู้ข้าวปุ้นสดก็ะมิแต่บอกโอ้ขยมข้าวปุ้นสดเอาเป็นข้าวปุ้นสดเถอะ จะไม่ได้ลวกนี่จะพูดมาเมื่อเช้านี่เพื่ะมาหาลูเขาั็ซื้อมาแต่ละบลายมีมีมีอยู่คู่มือได้ขอบุญนะสดนะเออเอาไปคมือสิบพันด้ร้ายปาในอ่าสิบพันโลละสิบหาพันโลละสิบห้าเออโลนึ่ง อันไม่ลูกชิ้นได้ไอ้ไม่อะไรไอ้ลู้นไมละ้ครับสอง 4, 6, 8, อสองี่หกแปดอ่ะมันสิบอันดกวาตอนเที่ยงพักนาแนวกินเอ้ยพี่น้องเอ้ยหิวแล้ว ด้วยนอกจานั้นมันมันกินมาส์เยอะเลยมั้งว่พราะว่ามันใน่น้ขายข้าว่อได้่อยเนมัเร้าละไรฮเอาวากินน้ำาข่กำนน้ำาขนํำโลสิบห้าพันจีบเงินบาทเงินบาทเท่าไรเจ้าบาทเ้าาเาหาบาทโลละเจ้าหาบาทไอ้กระซือโลละสิบเ้ อากัมาขายกินกําเลยสามพกีบแมนวด้เกอยู่ไนเันไปซื้อ่โอลเดียัวเดินกนี่นะมันผคือตนนแล้วมากบกเสียบเด็อมันกบอกคือต้นต้นต้นตะหนีโอ้ขันหัวมีขาปุ้นกับบอด้ว่าจิพากันอ้อนั่นตัวแหงอันนี้จะมากระดาเดรรลายด้วยบอดี้ก็แล้วอันบนี้ไปชิสิบไหม ไปตามกินกันอยู่เพื่อนพี่นอ้องตอนแล้วว่าตีตีกันเน่ยบอตีกันแล้วสบายดีอีกรอบเด้อท่านผู้ชมปลาฮาวะเนี่ย <laughs> หนามา่ในกเฮ้ยขันหนามา่ในกเฮ้ยแหละคนเฝ้าเฮือนพี่น้องเฝ้าเฮือนไปตั้มข้าวปุ้นเฮ้ยพายสิตามให้เองตามบ่รถสิตั้มบ่มีไทยเองเต็มเครื่องเอนาะโอเคฮ่าัฮโอนตากแดดไปไปเดียวฮรอนเพื่อแต่เพื่อแตนเตรียมเครื่องตามข้วปุ้นกับพี่น้องแป๊บหนึงเดอ้อใสข่ขาตั้งกล้องก่อน เพชรก็ได้เลยยไงช่างตาขแง้รารงสันดยิงบ่เอหางสากระเบือบ่อ้ตะเียนก็สากระเขียนอยูเนี่สากระบเบืออยู่นี่ออานอันื้เอ่านอันันเออพ่นอันนั้นเหอพันหา

<Es> ถาห <taking> <unfair> <chips> <laughs> sure ้องแล้วก็ตาทางเนื่นเลยงรขาเ็หากับกเนงาเด้อพี่น้องเลยรัคนามหาว่าเยนควสามีอุ่นี่แต่พี่น้องจากะเอางามขนาตาไปก่อนแต่พี่น้องเทีอนครัวหกใบกระยามันอยู่ทางหลัง

เราต้องมาใส่เกลือกี่เฮกตัดมาได้ เอ่อยเอานึ่งเอาลูกคนน,น,น,นนึ่งผัวก็ทดได้บ่ต้องเอาผัวเป็นบ่เฮ้ยบ่บ่เป็นยทำยัง่ไปแชคนเอาแต่บบนั่นอันใะห้มันมันบ่มีผัวสิเอ็ดอะไนะ่ไมันยูคนเดียวละมันจะสิ่งหลายอย่งางเจะเรียกลูกบุกุ้งนปันี่เด้ กันนะครับบล๊ตเ้ยตอนนี้เนี่ยย kind of ่อมาได้กินยักได้อ hmm. ีกคนนึ่งยได้อยู่ดียได้ลูกสาว้ยก็ดีเป็นหมปางหวามันกับหมเงาใส่ไว้ใส่บ้น่น้อยุบเรียกผัอันนั่นแหลมันบอมีเรื่องนมีได้ลูกสาวใหญ่ดลูกสาวใหญ่อยู่เือกคุณแม่จะ้กุกัา อไรเ่แ้ล้วนี่มันมีจีน่หายไปเยขนาดเขาซื้อวัตถงสารมาไหนได้ไงข้าวทิชชู่ทำโบนิมี่เ้ากรชช่ไปเลยยิงมันสกินในประเทศแหละน่ไปเอาลูกชิ้นเลยสุด้ายเอาไปแล้ ไห้แม่โทรอยู่าพีได้กล่องม <imet renamed, S 2> ืเอเลยได้ออเไม่พูดดีเลยอืมกระได้ปวดที่ชูเปลี่ยนแตตาเลยเหมือน เนีมันเป็นอันท่านนอันเียกันเ่านนที่นานี่มาระบได้เหมาะสมในการบตัดนะยุ่งทงเใช้ับตัวนี้แ่มือจ้ฉันใช้มือค่ะมันกินแบบนั้นมันไม่แบเอักไปน อย่าบอกด้ว่าหม่ละพันเลยหม่ละสามพันเลยนี่ไง Yes สามพันสี้วไปมนไ้ใชกไหมไปโลกินตอนนี้ไปเป็นกลางิงดีตาตายกันอาชีพอารเม 哎呀，走， พว่กินกุ้งสดเราให้แบ่งเนาะเพื่อเตนี่นะพกินคุณตัวนิดหน่อยนะคต้องกินดิบเว้ยาบเลียกวกินเลยสาบหวานมันก็กินเลาเะเพืนมันกับกนเลยห้เาลงเด้หเนาะนาะห้พกินเนาะนีอยากเชาคนที่เป็นกกินมาละ คนเดบยีก <laughs> uh, <laughs> be <ubers> ็ัง <Really>? ก <c oughs out> ินเน้อไปกลัวอะไรแค่เดือมันกัเป็นงาสีวงปลาซุปกะดาตาเดี๋ยวให้ได้จุเบี้ยคืนวันลอยสิเดตายิ้งาตาิงมันกินตายเด้อมาเด้อพี่น้องดึงออกซองอันเดยจ้ะ ควาบ่วานเด้นคมเมคำในจินตามันกระมุนยินตามตัเองอยู่ๆได้ยังมาขาตาตัวเองน้อย็นบ่ไก่น้อยเนาะเว้นรมก็มีทิงงี่แหละอันวี้มันก็ต้องไปขาตามันจะว่านึ่งเอฟไปข่าตาตัวเอง

กล wow, uhm, uhm. ื่อนกับมันอีกกั่นฮะไปไปเห็นอะไรยังนี่คลิปกันเกิดเรื่องหนังขาวคือโตขั้นคือโตหน่อยเริ่มทำได้เจงเอาแบบเจงอดจ้าว่าแล้วร้องดังดังเมื่อคืนในบ่ายโมงแกในภาคนอนเพื่อนคนนึงนอนเลิกตื่นสวยไปแล้วแบบยังกระดับเดยร์กินหนักทบเลยเว้ากันนั่งเพื่นบราเคยว่าเกิดมันทั้งวัวทั้งแม่ทั้งลูกทั้งเ่าเป็นหลูกเ่าเลยส่วนนึ่งนี่เฮ้ยหกเจ็คนนึงเลยส่นน่ง วันนี้หมูก้องอีหมูก้องพัวน่ะที่เราพี่น้ำไปทำด้วยกันือบคุณที่บันเอิอพ่อแม่จอาจจะเลยนอนบางเมืองน่ะเป็น้าผู้คนนอนจะไดยนอนบางเมืองผูวเ่านอนเขาจะเคยนอนตัวเขาร่งแเลือกระเบิดมาอยากนอนระบไดนีนอนบางมืองนะคบางทีเราไปยางไปหากับบริภาพังอยู่มืองฮาบบอกบัดเพ่อเช่าเมืองตะมากรป็นคือเราเต้นๆมีเงินเต้นกี่ก้คำเพงออมแดดในบหลวงเงินันเดี่ยวก็ต่ขางเดียวค่ะ แล้หันบอกว่าอันนี้ก็อิดบังเนี่ยมันหลากหลายกินคือสิกินสนอยจังหวะบุ้มเ่อมันละเห้าเนาะเราคนมีกานทำมาเลยคล้ายเสือหั่นค้ายเสือแต่ว่าเป็นคนเห่แบลวเดี๋ยวกเมย์นะตต้ดับไปเลยเพื่อจะโชว์ผนนเพือนแต่ว็มความี่ใจแบเป็นคนบบ

น้องดังอ้ยเหีียวัตุกาะมาองละห้องนอนเพลินเลือกไปปลาตบมือตบตนให้ครัว่นเลยขาวแบจนทงคนไปเ่ยเป็นเสาเด้ทุคนไปซื้อของหันคนนะท่านคือต้นเด็กเด็กทำงานมีชีวิังเยอกต่ละวองกา้ะเหนบกาเหินออกมาเนาะขอบ่ขายของ้อันหัายางนเนาะเมีนะังเมว จออมาน่ดนกเ่าสติจกน้ยาเนี่บางทีก็จะอาชากะรีมาลงในเือนังนะเาื่ออที่ขอบวกกบ่ได้ไปใกล้โสมสานว่ะอมซานอบกกอบาน้นมันจ่สมเนี่ยโอ้ยเมียก็บ่ปคุยปล่อยคนกันอนี่ยควันมากว่าแบบมีดได้เม่วว่าเออเดียบว่าเจมงวว่าเีว่ามันจ้เป็นยางี้ก็อือบ่ปมันตายซะยิง น้ำมาวงาผลปะี <All right. S 1> กินแห้เนี่ยองไง้ำอะไรเนี่ยตาย